ในรุ่นเทียบป่าทั่วไปครับ สตาร์ทออกไปแล้ว มาหามาเอ่อคิดถึงป่าครับ คิดถึงป่าช่างพบครับ ท่านมาหาครับคิดถึงป่า ช่างพบเซอร์วิสอิงออฟโรดครับคันสีขาว ธงบกสะบัด เอ ดี เอ็ม ครับ ไม่ต้องสืบครับมาหาว่าเป็นยังไงไม่ต้องสืบ สิทธิสิทธิศักดิ์ครับช่างพบเซอร์วิสรถเต็มลำครับ เชลกีเต็มลำครับจิ๊บเชลกีเต็มลำครับ เต็มลำของเขาครับ body เต็ม body เต็มครับ มันดูตรงไหนว่าเต็มวะ เออกูไปดูตรงไหนว่าเต็มตัวสภาพเต็มครับ เต็มของเขาฮะ ขนส่งผ่านได้ด้วยนะเนี่ย จิ๊บเชลกีครับ หมายเลข ห้าสิบห้าครับช่างพบเซอร์วิสครับ โอ้ยนึกว่าใครลูกศิษย์ผมเอง นี่ เออโอ้โหเอากะหรี่เจ๊หมวย
นะ
มาดูเจ๊กะหรี่เจ๊หมวย
สนามสนามที่นี่เขาดีว่ะอยู่ดีๆเดินเอากะหรี่มาเสิร์ฟเฉยเลยอะ
นาบัตนาบัตจำได้ไหม
จำจำคุ้นๆครับ
เอ่อโตต้าเทนนิ่งรุ่นแรกๆนี่โตต้าเทนนิ่งที่อยู่มวกเหล็กสระบุรี
อ๋อฮะอ๋ออ๋ออ๋อ เออคุณผมคุ้นหน้าแกอยู่
คนนี้ อ่า นานุนานุมวกเหล็ก
นั่นอ๋อนั่นยกเนี่ย
เขาอยู่กลุ่มเทนนิ่ง
โอ
นะครับ
้
คนนี้สุดยอดมาก
ขอบคุณด้วยครับแกเอากะหรี่มาฝากครับ
ปัญหาคือกินไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
แม่ผมชอบ
รู้ไหมนะ
เอาไปฝากแม่
ใน ในกล่องเนี่ยมี
เอาไปฝากแม่
กะหรี่นี่ชิ้นเท่าไหร่รู้ไหมนะ
นะ
กะหรี่ชิ้นเท่าไหร่รู้ไหมนะ
รู้
ในกล่องเนี่ย
ประมาณ พันห้า
จะเฮ้ยทำไม
เอาเลย
ราคาไหนวะเนี่ยนะ
เอาดูในสนาม
มาครับ
นอกเรื่องแล้วดูในสนาม
นอกเรื่องแล้ว
เออเอามาดูครับ ในกลุ่มของคิดถึงป่าครับ ช่างพบเซอร์วิสครับ
มาครับเล่นกับคอมเมนต์กันหน่อยช่างหมูวิ่งยังครับ
ช่างพบเซอร์วิส คันที่ตามหลังมาเลยโอ้โหตามหลังห่างๆเลยครับ
คุณเจนคุณเจนบอกว่าพี่เขียววิ่งยังครับ
พี่เขียวพี่เขียวอยู่กลุ่มไหนเอ่ย
อยู่น่าจะอยู่ hardcore นะ
พี่เขียวต้องต้อง
พี่นิกอ่าพี่นิกสวัสดีครับพี่เป็นไงพี่ตัดทุเรียนยังพี่นิก
แน
ไอ้ด้วนผู้หญิงอะไรเนี่ย
่
เอ็มทีบุญเหลือครับโอ้โห สวัสดีครับพี่นิกครับสวัสดีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่นิกครับ
สวัสดี มาแล้วครับช่าง
กดเวลาหยุดไปแล้วครับสำหรับหมายเลขห้าสิบห้า
ช่างอัน
ช่างอัน
รถเต็มลำ
สิทธิศักดิ์ศรีสวัสดิ์ครับ
มึงก็วิ่งรายการนี้ได้แล้วราย
ช่างพบช่างพบเซเว่นช่างพบเซเว่น
รายการกูกูไม่ให้วิ่งละเต็มลำ แต่ไม่เป็นไรรายการผมผมไม่ให้วิ่งนะเต็มลำแบบเนี้ย
ไปดิ เบาครับเบาครับออกออกจากฟินิชแล้วเบาครับออกจากฟินิชแล้วเบานิดนึงครับ
เบาเบาเบา เบา อืม
แรงแต่ในสนามอย่างเดียวครับ
อ้าวมาดูครับ
มาดูกันต่อครับสำหรับหมายเลขหกสิบห้าครับ
ท่านมหาคิดถึงป่า
ท่านมหา
เพิ่งศึกจากพระมาครับ
แกเป็นมคทายกเหรอพี่
เอาก็เป็นมหาเป็นเป็นมหาบวชพระมาเป็นท่านมหาเนี่ย
อ๋อเอาละครับ
ปรริญญาเก้าปรริญญาเก้า
วิ่งกับวิ่งกับวิ่ง วิ่ง
นี่ครับ
ขึ้นเวลาอยู่ไปเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้พบกับหมายเลขสี่สิบห้าวิเชียรดอมไทยสง
ลุ่มลำพู
หมายเลขสี่สิบห้าอยู่ฝั่งขวาหมายเลขสามสิบสามอยู่ฝั่งซ้าย แหมสีเหมือนกันไว้นะดูจากสน็อกเกิลแล้วกันนะ ไปแล้วครับ
มามาครับมา
เฮ้ยนะนี่เที่ยวป่าทั่วไปจริงเหรอ
ทั่วไปครับ
เออมันโดดอย่าง hardcore เลยนะ
ก็มันมันหนีจากไร้คอมาลงลงรุ่นเที่ยวป่าทั่วไป
โอ
หนีจากไร้คอมาลงรุ่นเที่ยวป่าแต่การจัดคันจัดงานแบบนี้รุ่นเยอะๆแบบนี้ก็ดี
้ ครับ
เพราะว่าถ้วยรางวัลมันได้กระจาย
ใช่ครับ
อ่าถ้วยรางวัลไม่งั้นถ้าเอาเป็นรุ่นเดียวเนี่ยมันก็จะไปกออยู่รุ่นเดียวถ้วยรางวัลก็ไม่กระจาย เอาละครับ อภิชัยนวลแก้วครับ
โอ้นำมาก่อนครับจังหวะนี้
ตอบ
พี่นิกบอกหนึ่งสามเก้าทั้งใจครับนาทีบุญเหลือโอ้โหอยู่ไหนเนี่ยพี่นิก ตัดทุเรียนยังพี่ ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันอยู่ในเวลานี้นะครับขอบคุณนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับในช่องของ เอ็ม ที เจริญยนต์ครับตอนนี้เราอยู่กันในรุ่นของเที่ยวป่าทั่วไปครับ เอฟ ที่สามและ เอฟ ที่สี่
อ่ะมาครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่สองครับสำหรับหมายเลขสามสามครับอภิชัยนวลแก้วพบกับสี่สิบห้าครับวิเชียรดอมไทยสงฆ์
ห่างออกไปไกลเลยนะครับคู่นี้ ทิ้งระยะห่างออกไปไกลครับ
โอ้ห่างค่อนข้างเยอะครับนะเจ๊ครับ แหมขอบคุณครับขอบคุณพี่นุ เอากะหรี่มาฝากเรานะ โอ้ย
เฮ้ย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 
เอาครับท่านผู้ชมครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับระวังด้วยนะครับ
เฮ้ย โอ้ โหตกใจหันไปคุยกับพี่นุหน่อยเดียว
ระวังด้วยนะครับ
ไอเด็กคนนั้นโอ้ยเด็กด้วยมึงเอาไปห่างๆเลยเถอะมึงเอ้ย
เอาออกได้ออกเลยนะครับตรงนั้นนะครับ
แล้วรูปหล่อๆแบบนี้ด้วยทำคืนยากด้วย
โอ้จังหวะนี้โดดมาเสียอาการครับเกือบเตะเข้าหาคนดูครับจังหวะนี้
ดูฮะขาดไปหลายจุดครับ ออกสี่ล้อหรือเปล่า
เอาครับ เกิดเหตุครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
มีเหตุไปแล้วครับออกนอกแท็กสี่ล้อครับลอยล้อมียืนเฝ้าไว้ก่อนเดี๋ยวแจ้งเขา
ไม่แล้วครับปล่อยให้วิ่งเข้ามาถึง finish ก่อนครับแล้วค่อยแจ้งเหตุครับ
ไม่ได้เดี๋ยวอีกคันหนึ่งงงเดี๋ยวอีกคันหนึ่งงงอย่าเพิ่งยก
เดี๋ยวครับพี่พงษ์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ
อย่าเพิ่งยกธงแดงเดี๋ยวคันหนึ่งงง
ให้ finish ก่อนครับ ให้ finish ก่อนให้จบหมดแล้วก็แจ้งเคสครับ โอ้โหลอยทั้งลำลอยออกไปนอกสนาม
เดี๋ยวอีกคันหนึ่งงงอย่าเพิ่งยกธงแดง
อย่าเพิ่งครับวิ่งไปกดเวลาครับให้วิ่งตามกฎเหมือนเดิมครับไปครับกดเวลาให้สุดได้เรียบร้อยครับ
โอ้โห ไอ้คันนี้ชื่ออะไร
แล้วค่อยแจ้งครับ
ไอ้คันนี้ชื่ออะไรอ่ะ อ่ะสามสิบสาม
สามสามครับ
หนึ่งโชคทวีสอสมุยออกนอกแท็กสี่ล้อนะครับ ไปบอกเขาด้วยออกนอกแท็กสี่ล้อครับดีเอฟครับ
ครับไปอธิบายครับถ้าสงสัยเดินไปหากรรมการด้วยครับโค้ช
คันไหนวะนึกว่ากู
ออกไปแล้วครับสำหรับคู่ที่สามสำหรับในรุ่นเที่ยวป่าทั่วไป ตอนนี้เราวิ่งกันอยู่ S ไหนครับนะ
วิ่งดิไอ้ที่สามที่สี่ครับ
เอส สาม เอส สี่ ครับสำหรับในรุ่นของเที่ยวป่าทั่วไป โอ้ท้ายสนามมองไม่เห็นเลยครับฝุ่นเพียบ
มาดูในสนามครับ สัตวราชครับ ทวินออฟโรดครับ นันบุญเหลือ มหาลาภสวนทุเรียนตระกูลต่อสอประเสริฐฟาร์มสตั๊กโฟวิว
นำออกมาก่อนครับสำหรับหนึ่งสามเก้าครับโอ้โหนันบุญเหลือครับ มหาราบครับ
สวัสดี สวัสดีช่างโมดครับสวัสดีช่างยักษ์เซอร์วิสกำลังดูอยู่ด้วย สวัสดีครับ
มาสวนเลยครับหนึ่งสามเก้ามหาลาภไปแน่ครับพี่นิก
เอาละตอนนี้ได้ รับเกียรติจากชาลวีมาคล้ายหรือพี่ยงเตรียมจะนั่งบรรยายแล้วนะครับเราจะสบายแล้วได้พัก
ชัยพล ชัยพลมาขายครับ
ชยชาลวี
ชาลวีหรือชัยพล
ชาลวี
อ๋อ
แกเปลี่ยนสีชื่อ
แกเปลี่ยนแกเปลี่ยนชื่อแล้วจำไม่ได้
แกเปลี่ยนชื่อจนเราจำไม่ได้อ่ะ มาแล้ว
มาครับ
ขอต้อนรับด้วยนะชาลวีมาคล้าย เดี๋ยวชื่อต่อไปคงจะเปลี่ยนเป็นชาละวันนะ
จะคุยกับแกต้องเอาเทียนมุด
มาสวยเลยนะครับหนึ่งสามเก้ามหาลาภออฟโรดแม่ก็ว่ากันไปนะครับเอ่อผู้ใหญ่เอ นาทีบุญเหลือใช่ป่าวผู้ใหญ่เอป่ะ
ใช่ครับ ผู้ใหญ่เอครับนาทีบุญเหลืออ๋อเป็นผู้ใหญ่ด้วย
ไม่ใช่
ผู้ใหญ่บ้านครับ
นาทีนะไม่ใช่นัน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ๋อ นาทีครับ
อ๋อแกชื่อนาทีนะในนี้พิมพ์ว่านันบุญเหลือ
นาทีครับ อ่า ครับอืมได้เอาละครับเอามาดูครับ
เอาครับเอาละครับจังหวะนี้ครับถึงยูเทิร์นปลายสนามครับกำลังจะม้วนเข้ามาในจุด finish โอ้นำออกมาอย่างโอ้ลอยจังหวะนี้ครับหนึ่งสามเก้าสวยจริงๆครับ โอ้ลงมานี่ไม่มีกระดอนไปไหนเลยครับโชคดีจริงๆครับ
นี่แน่ใจเหรอว่ารุ่นเที่ยวป่าทั่วไปนะ
ทั่วไปทั่วไปขี่กันอย่างกับ
ทั่วไป
hardcore
ทั่วไปพวกนี้เขาหนีรุ่นไงเขาหนีรุ่นจริงๆอะไรคอแหละแต่หนีมันไปทั่วไป
แหมลงรถแบบมืออาชีพด้วยครับวิ่ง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 เปิ้งเรียบร้อยครับกดเวลาหยุดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมหาราบ
จริง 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 จริงๆถ้าผมขอเขาได้ผมจะขอบอกว่าขอไอ้ลูกเป็ดมหาชัยนะลงมือใหม่ได้ไหม
อะไรนะ
ลูกเป็ดมหาชัย
ป้าคนนั้นเขาเขาไม่ได้ขี่เอาอันดับ
ลง ฮะ
เขาขี่เอาคอนเทนต์
เหรอ
เออ
โอ้โห
นะต้องเข้าใจสโลแกนมหาชัยใหม่นะ
แปลว่า
เออ
เรียกว่าไปกินเอาเองอีก อ้าวสนามเคลียร์พร้อมปล่อยครับ
อ่าเลย พร้อมนะครับ โอ้ไปแล้วครับจังหวะนี้
ยอดธงครับเพชรบุรีล้อโต
หมายเลขสี่แปด
สี่สิบแปดครับ
พบกับหมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบเนี่ยโอครับโกสุพรรณ
โกสุพรรณ
ส้มสไลด์ออนครับเดี๋ยวมาดูทั้งสองคันนี้นะครับ ปูดุทะลุทะลวง
โอ้โหปลายสนามนี่ฝุ่นท่วมนะครับมองไม่เห็นแล้วครับ
โกโสสุพรรณเนี่ยโกนี่คันสีขาวนี่ส้มสไลด์ออนครับ เอ ดี เอ็ม ธงบกข้างหลังนี่
โอ้ยเป๋เข้าไปหาเลยครับ
ส้มสไลด์ออน มาเก็บเอาไว้เดี๋ยวหาย คนรถแข่งมาแก้ใครทำพั่วพุด
มันครับคู่นี้ครับตีคู่ครับหัวเสมอแล้วเจอกันครับจังหวะนี้
ทิ้งเอาไว้ ทีมงานผู้จัดครับเอาน้ำเดินให้เด็กๆในสนามหน่อยครับทีมงานผู้จัด
เด็กจะวิทน้ำในบ่อกินแล้วครับตอนนี้ ยังไงฝากผู้จัดด้วยนะครับให้ นำส่งน้ำให้กับทีมกรรมการในสนามกลางด้วยครับ
เด็กๆนะเฉพาะเด็กๆ น้ำที่แช่ไว้หมดแล้วด้วยเอาน้ำแพ็คมาให้หน่อยครับเอามาสัก ยี่สิบสามสิบแพ็คครับ
โอ้โหแสบจริงๆเลยครับ
แม่ ส้มสไลด์ออนครับตามหลังอยู่นะครับ
เปิดโค้งมาแล้วดันเกียร์ต่อเลยครับจังหวะนี้
เพชรบุรีล้อโตนี่หนีอย่างเดียวครับ
โอ้โหหนีไม่ออกครับนะจังหวะนี้
นำอยู่นะเพชรบุรีล้อโตแต่ตอนนี้ส้มสไลด์ออนแปะเข้ามาแล้วครับ
ไปเข้ามาแล้วครับ
แปะเอาแล้ว
แซงโอ้โห แซงโค้งนอกเลยครับจังหวะนี้
ส้มเพชรบุรีล้อโตไปเสียจังหวะครับส้มสไลด์ออนเปิดโค้งนอกนะครับดันเลยครับตอนนี้
โอ้โหเปิดโค้งนอกจังหวะนี้แซงม้วนเดียวเลยครับทีเดียว
โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่โดนครับโอ้ย โอ้ยไม่โดนครับแต่เอาตูดไปเกยซะแล้วโอ้เกือบไปครับ
ล้อแบะแล้ว
ล้อแบะแล้วครับ
ล้อแบะแล้วครับเรียบร้อย
จบข่าวและไอ้ส้มกูจะเอารถที่ไหนแข่ง
มาแล้วไปก่อนครับ
โอ้โห แล้วจะไอ้และไอ้ส้มกูจะเอารถคันไหนแข่ง โอ้โหล้อแบะไปแล้วครับไอ้ส้มเอ้ยมึงจะเอารถที่ไหนแข่ง หมดกัน
โอ้ยผมว่าทีมสวิตเขาถึงนะแป๊บเดียว
เที่ยวป่าทั่วไทยแข่งจบแล้วไปเก็บรถเลยครับไปเก็บรถไปซ่อมเลย
กู้ภัยครับ กู้ภัยเตรียมรถเลยครับ
แต่ต้องวิ่งสลับซ้ายขวาก่อนนะครับต้องวิ่งสลับซ้ายขวาก่อนถึงจะจบนะครับยังไม่สลับอย่าเพิ่งไป
ปล่อยให้เพชรบุรีล้อโตโอ้โหนำยาวเลยครับจังหวะนี้
โอ้โหล้อแบะเลยครับ
โอ้โหน่าเสียดายจริงครับ
มาแล้วครับ เลยเพชรบุรีล้อโตเลยพังงากะเข้ามาเลยครับสี่สิบแปดครับยอดธงเพชรบุรีล้อโต นี่นะเอาทิมลงไปอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องใส่เสื้อเพชรบุรีบ้างเว้ยกูมีเสื้อเพชรบุรีร้อยตัวอยู่ตัวนึง เดี๋ยวต้องใส่มั่ง
เนี่ยผมไปลาวเนี่ยแกแทบจะอุ้มไปนอนอ่ะ <laughs> ท้ายรถประธานอีทนี่บอกเลยมีทุกอย่างให้เลือกสรรท้ายรถประธานอีทเนี่ยบอกเลย
ใคร มีทุกอย่างจริงเหรอ
ทุกอย่างจริงๆประธานอีทบอกบอสขาดเหลืออะไรมึงเปิดท้ายรถเอาโหเปิดมาเต็มเลย
ส่วนใหญ่จะขาดอย่างเดียวผม
ไปแล้วครับ
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นักแข่งเพื่อนบ้านของเรา
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่อยู่ทางจอภาพยนตร์นะไอ้จอจอทีวีไอ้จอจอมือถือ โอ้กูไปกันใหญ่แล้วขอผู้ชมท่านผู้ชมคันสีเหลืองๆและเขียวๆเหลืองเนี่ยครับถ้าอยู่เมืองไทยสองล้านกว่านะครับเขาเรียกซูซูกิจิมมี่ครับตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปเลยครับตอนนี้ไปอยู่สปป.ลาวหันเหลือแค่นี้แล้วครับหันเหลือแค่นี้แล้วโอ้โห
เบื่อแล้วส่งมาไทยเด้อ
โอ้โหดูนะครับเดี๋ยวมาดูในรุ่นของเทพป่าทั่วไปโดนครับโอ้ โอ้สหพันธ์ออฟโรดนครนครหลวงเวียงจันทร์ นะครับนี่ฮะรถของสหพันธ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
ครับ
สมาพันธ์ออฟโรดไทยนะครับมณฑลจะสร้างแบบนี้ไปแข่งกับเขาบ้าง
เอ้
กำลังหาคนขับอยู่ ติดต่อชัยรัตน์คำพึ่งอยู่ เอาเถอะ
เอาละครับจังหวะนี้โอ้ไอเฮียงแซงขึ้นมาจังหวะนี้แหมมันสั้นมันวิ่งดีจริงครับไม่ยอมไม่ยอมจริงครับ
โอ้โห เอา มาแล้วครับไม่ยอมครับโอ้ย
โอ้บางยาเข้าไปโอ้โหเกือบข้ามครับบางยาครับโอ้ปีนแบงขึ้นไปเลยครับ
โอ้ยโอ้ย เอาละ
เอาละครับ
เอ้ ยยังไงปีนซ้ายปีนขวาโดนไปบานแล้วลิบบิ้นไปไหนไหนแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้วยังไงยังไงครับตลาดไทย เอ ดี เอ็ม
ยังไงเอ่ยเกิดอะไรขึ้น
ตลาดไทย เอ ดี เอ็ม ไปไม่เป็นแล้วไม่รู้ไปทางไหนแล้ว
หลงครับหลงลายแล้วครับตอนนี้
ไปทางไหน
ยังไงข้ามไปแข่งหนึ่งเปล่า
ไปทางไหน ฮะ คันส่งคันชักขาดครับ
อ๋อ
คันส่งคันชักขาดคือระบบเลี้ยวฮะ
คันชัก เรียบร้อยครับระบบบังคับเลี้ยวไปครับ
ระบบเลี้ยวขาดครับเลยไม่เลี้ยวแล้วครับโอ้ตาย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 
ระบบบังคับเลี้ยวเขาบอกว่าไปเฝ้ายมพบาลแล้ว
ไปแล้วโอ้โหดูอาเฮียงอาเฮียง
โอ้ไอเฮียงขี่ขี่ได้ใจจริงครับจังหวะนี้
โอ้โห อาเฮียงครับสม
ไปไอเฮียงไปต่อเวลายังได้อยู่ครับ
แหม รถคันนี้นี่โอ้โห น่าจะไปให้ลูกสาวขับ <laughs> โอ้โห
สวยนะนะสวยนะ
สวยจริงฮะ
สวยจริงคันนี้ครับ
จิมมี่ครับ
บอกเลย
อยู่ในเมืองไทยนี่สองล้านต้นๆนะ
แล้ว แล้วเชื่อไหมคันนี้เดินทางแข่งต่างประเทศหลายครั้งเลยนะมาบ้านเราหลายรอบเลยนะ
เออคันนี้นะ
ผมเชื่อว่ารอบหน้าไม่ได้เอากลับไปหรอก
ทำไมอ่ะ
<laughs> พวกช้อนซื้อแล้ว
ช้อนซื้อนะโอ้โหเนี่ย ไม่เป็นไร เราก็ต่อทะเบียนทุกๆสามเดือนไง
ใช่
เออไปต่ออะไรต่อต่อ
ต่อทุกสามเดือนใช่
ต่อไปไปผ่านแดนอะต่อไปผ่านแดนทุกๆสามเดือน มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอาเฮียงครับ สหพันธ์ออฟโรดลาวครับ
ครับ แก๊ง
สหพันธ์กีฬาออฟโรดลาวครับนครหลวง
แก๊งนี้สุดยอดครับบอกเลยครับมหาชัยแข่งตอนไหนมหาชัยแข่งช่วงเย็นครับรอชมนะครับ
เมืองจันทร์ มหาชัยแข่งตอนไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า
ชมภัยวิ่งยังครับ
มีคนคอมเมนต์
ตอนนี้
ยังสู้อยู่ครับ
สิบวิครับ สิบวิครับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอ้โหน่าเสียดายจริงครับจังหวะนี้ไม่ทันครับโอ้โห เรียกว่าหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวครับโอ้โหนี่ถ้ามีเวลาอีกสักสิบวินี่
แม่
ทันแน่นอนครับ
เอาออกเลยออกเลยออกเลยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
โอ้ตบมือเลยครับขอเสียงตบมือให้หน่อยครับโอ้โหสู้สุดชีวิตจริงๆครับกดเลยกดเลยไม่เป็นไรกดเลย
ตบมือหน่อย กดเลยกดเลยอยากรู้อยากรู้อยากรู้เออ
กดเลยกดเลยอยากรู้อยากรู้
อ่ะมาคู่แรกสลับซ้ายขวาครับมาหาคิดถึงป่า
สนับสนุนรถแข่งเยอะไปหน่อยขายไตไปข้างบอก
อ้าวพร้อมปล่อยครับ
พร้อมปล่อยครับ ไปแล้วครับคู่นี้ครับคู่แรกครับในรุ่นสลับลายในหมายเลขหกสิบห้ากับหมายเลขห้าสิบห้าครับ มาหาเนี่ยมาหาเจอใครครับ
ท่านมหาคิดถึงป่าครับเจอกับ
เจอกับ
ช่างพบเซอร์วิสไอ้ช่างเอ่ออันช่างอัน
ช่างอันนะครับก็คือสุทธิศักดิ์ศรีสวัสดิ์ครับ
อ่าช่างอันครับศรีสวัสดิ์ซาว
โอ้โหตอนนี้ ช่างอันนำมาก่อนครับ แต่ท่านมหานี่ขี่เหมือนขุนประคองเลยนะ
แหมแฟนกูเดินในสนามหมวกแดงนี่สวยจริงๆเลย
ไหนไหนคนไหนคนไหน
นี่ไงอาจารย์อาจารย์
อาจารย์อะไรอ่ะ
นี่อาจารย์ดำดอกน้องๆนะ
เอาจริงเหรอหมวกแดงเนี่ยคนนี้เหรอ
เออ
เอาเดินไปไหนแล้วอ่ะ เอาไปนั่งกับพี่ดำแล้วจบแล้วจบแล้วนั่งกับพี่ดำแล้ว
อกหักอีกแล้วนะเรา
อกหักแล้วอกหักแล้วนั่งกับพี่ดำอีกแล้วจบแล้วเจอใครไม่เจอเจอพี่ดำโอ้โห
โอ้ เอาจริงด้วย <laughs> เอามาดูครับนะ ช่างอันนะครับศรีสวัสดิ์ซาวช่างพบเซอร์วิสครับ
ครับตามมาห่างครับกับท่านมหาครับท่านมหา
ท่านมหาปรริญญาเก้าครับ
เชื่อไหมแกขี่ไปไปเดี๋ยวแกสวดมนต์ไปด้วยนะ
อ่าอนิจจังวัฏสังขารา
อา
อุปาตวจะธรรมิโน
ล ใช่
นี่
เดี๋ยวพอกดเวลาเสร็จแกจะแผ่เมตตาให้กรรมการอายุวันโนสุขังพล
อ่านี่แหละอะไรนะ พระลัง
ัง
ท่านมหาก็
ครับ
จริงๆอ่ะ
อ่ะ
จริงๆอ่ะถ้าเต็มๆเขาชื่อมหาหิง
มหาหิง
แต่คนจะเรียกผิดกันประจำ
เรียกว่า
เขาเรียกไม่หิงก็จะไม่ยาวหิงก็จะสั้นมาก
ออกไม่ต้องออกไมค์ก็ได้ครับไม่เป็นไรเอาเป็นว่ารู้กันครับนะ เออมันจะออกเป็นหูนะ
เป็นเป็นมหาหิงที่มันหิงสั้นมากอ่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
งองูตกขอบครับ เป็นมหาอย่างอื่นครับไม่ใช่มหาหิงครับ
มาแล้วครับจังหวะนี้สิทธิศักดิ์ครับช่างอั๋นครับเซอร์วิสโอ้นำยาวจริงครับจังหวะนี้
รถเต็มลำ ออฟรถไอรายการแต่
เนี่ยเนี่ยนายเห็นไหมนี่แกขี่ไปแกพนมมือสวดมนต์เลย
อ่า
อนิจจังวัฏสังขารา
เออเอาจริงๆเนี่ยแกสวดมนต์จริง
ใช่ครับ
แกเปรียญเก้านะนะครับแล้วแกไปบิณฑบาตอีท่าไหนไม่รู้เจอเจอเวลาเวลาสีกาก้มกราบปั๊บแกหันปั๊บสึกเลยครับวันนั้น <laughs> สึกเลย
นั่งนั่งพากอยู่ดีนรกจะกินกระบาล
สึกเลยท่านมาหา
เอามาชมเกมกันต่อครับจังหวะนี้
มาครับคิดช่างพบเซอร์วิสครับนะ
สี่เรียบร้อยครับเอ้าสับสับสับวิ่งสับวิ่ง
ช่างพบเซอร์วิสศรีสวัสดิ์ซาวครับ
กดเวลาหยุดเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็มาครับ เข้ามาสนามแล้วท่านมหาครับ
นะครับ ไหลรถออกได้เลยครับ
เอาแล้วเกียมแล้วครับพี่บาส เตรียมแล้วครับ
เอา
รอบนี้ โอ้โห
ดันครับมหาดันหน่อยครับท่านมหาดันนิดนึง
ดันเข้ามาแล้วแล้วก็บิดตรงนี้เข้ามาท่านมหาครับ ดันจุดๆเข้ามา แล้วก็มาถึงตรงนี้จอดจืด บอกได้เลยครับว่าอายุวันโน
วันนอสุขังพระลัง
สุขัง พ ลัง มีแอคโคด้วยเหรอ
มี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 
อ่ะต่อไปครับนะสามที่สามครับ
สาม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 
สามที่สาม หนึ่ง แอคโค อะไรเนี่ย ผมไม่ร้องเพลงแอคโคแอคโคไม่เอา โอ้ ปิดแอคโคเลย แล้วกัน
อันนี้แก้กันนี้หรอ
ไปไม่เป็นเลยพอเปิดแอคโคนี่เสียงมันเพี้ยนไปเลยเอาแอคโคไม่เอาครับแอคโคไม่เอาโหลดทิ้งไปเลย
ดีนะพี่มณฑลไม่เปิด auto-tune
อ่า
เอ๊ motherfucker
ไม่เอาดีกว่าแอคโคเดี๋ยวมันงง
ต่อไปภาคแบบ auto-tune กันบ้างดีกว่านะ
เอาแล้วครับหนึ่งโชคทวีสอสมุยยี่สิบสองนอครับวิทยาลัยเทคโนโลยีสุขุมเอ่อ
สูสีดีครับคู่นี้ครับโอ้โหหัวเสมอแล้วเจอกันครับจังหวะนี้ ไม่ยอมครับ
ไม่ยอมครับไม่ยอมหลีแอคโคลงอีกครับ
ยังไม่ยอมหลีแมคโครลง
ยังไม่ยอมอีกครับแกยังไม่ยอมอีกครับ
ดูทรงกะหรี่ไม่เป็นครับ
โอ้ โอ้ไม่เอาแอคโคไม่เอาเออเอา
เออพี่มณฑลแกหมุนทุกปุ่มเลยอะ
เอาอย่างนี้ดิบๆอย่างนี้แหละเราฟังไปสไตล์ถ้าแอคโคไปใส่ horn แล้วมันเสียงไงก็ไม่รู้มันมี horn ก็ไปบวกไงมันมีตู้เบส
ไม่ห่างครับถือว่าไม่ห่างครับหนึ่งช่วงคันรถครับ
เอาตอนนี้ ครับ
เดี๋ยวหมายเลขสี่ห้าจะได้โค้งไหนด้วยครับจังหวะนี้
ไอ้บางบ่าวครับไอ้บ่าวครับไอ้บ่าวว่ายังไงเวียงรถเข้ามา หนึ่งโชคทวีสองสมุยยี่สิบสองนอครับวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานี
เจอระหว่างลุ่มลำพูครับของ
บางบ่าว ลุ่มลำพูนี่โดนออกนอกแท็กไปรอบแล้วนะ
อ่า
เนี่ย
ในหัวนุ้ยฮะในหัวนุ้ย
ออกนอกแท็กไปรอบในหัวนี้ออกนอกแท็กไปรอบนึงแล้ว หลุดไปหรือเปล่าครับไปแล้วนะครับ แชทเข้าไปยาวๆแชทเข้าไปยาวมีเบรกมีย่องมีดิด สี่สิบห้าครับลุ่มลำพูนนะไม้ลากกับพื้นไปแล้วหนึ่งต้นตามหลังอยู่นะครับ
มีเหตุครับหมายนี้มีเหตุครับ
ตามหลังอยู่โดนลากพื้นไปหนึ่งต้นแล้วนะครับ
โอ้หัวตามหน้าดูนะครับจังหวะนี้ลุ่มลำพูครับ
ลุ่มในหัวในหัวนุ้ยไปเนี่ย
ในหัวไม่ได้ขับมั้งน่าจะเป็น
แต่
ในทีม
ในกลุ่มของในหัว
ในกลุ่มของในหัว
อ่าเอามาดูครับมาดูกันมาดูกันใครเป็นใครว่ากันไป
ในหัวบอกขนมาให้เพียบเลยนะ
เหรอ
ครับ
ถึงมือผมหรือยังไม่รู้
<laughs> ตะกี้เดินเดินไปในเต็นท์ในหัวนั่งตาเยิ้มเลย
มาโอ้โห มาเฮ้ย
โตดฝุ่นท่วมเลยครับจังหวะนี้ท่านผู้ชม
โอ้ไอ้เบาไอ้เบา โอ้ไอ้เบาไอ้เบาครับไอ้เบาขับเองครับโอ้โห
โอ้ยบ่าวเอ้ย
ไอ้เบาเอ้ย
เล่นหัวใจเกือบวายไอ้บ่าวเอ้ย
มา สี่สิบห้ามีสามหลักนะครับ สี่สิบห้าเอ้ย สี่สิบห้ามีสามหลักนะครับ
แหมขาอ่อนไปนิดนึงครับลงมาครับเกือบจับกบครับจังหวะนี้
ลุ่มลำพูมีสามหลักนะครับ
โอ้โหสูสีจริงครับคู่นี้ครับโดดลอยเลยแล้วครับ แหมเมื่อกี้เวลาไม่เดินครับมาปล่อยใหม่ครับจังหวะนี้หมายเลขหกสิบแปดนำโอ้ยเกือบความครับจังหวะนี้เกือบม้วนหน้าครับหมายเลขหกสิบแปด โดดเลยไปหน่อยครับ ปล่อยให้ ผู้ใหญ่เอครับนำไปก่อนครับหนึ่งสามเก้าครับ มหาลาภออฟโรด โอ้ไม่เสียแรงเชียร์ครับพี่นิกครับพี่นิกบอกว่าโหแรงจริงครับ ผู้ใหญ่เอสู้ๆครับนี่ เอฟ ซี จากในไลฟ์สดครับตอนนี้สองร้อยกว่าท่านครับที่ชมกันอยู่ขอบคุณครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กันให้เราด้วยนะฮะ อ้าวครับมีเหตุครับหนึ่งสามเก้าครับมีเหตุครับแต่ไม่เป็นไรครับทิ้งห่างเหลือเกินครับจังหวะนี้ ไปแล้วครับผู้ใหญ่เอครับโอ้ขี่ดีครับผู้ใหญ่เอ ไม่เสียแรงเชียร์ครับ
ครับไร้คอครับไร้คอเมื่อกี้มีรถแข่งทำเบลหล่นกับตะขอหล่นยังไงใครเก็บได้เอามาคืนผมหน่อยนะ เอามาคืนตรงกองในการด้วยนะครับ ขอขอตะขอกับสายเบลนะครับเอามาคืนด้วย ในรุ่นของในรุ่นของไร้คอ ในรุ่นของไร้คอเตรียมรถนะครับในรุ่นของไร้คอเตรียมรถนะครับจบจาก ในรอบของทั่วไปรอบนี้แล้วไร้คอวิ่งต่อนะครับเป็นการวิ่ง sprint win นะครับ sprint win เมื่อกี้ใครถามหาสายเบลกับตะขอครับ ใครใครถามหาสายเบลกับตะขอ
วิ่งไปกดเวลาเรียบร้อยครับสำหรับผู้ใหญ่เอครับ โอ้โหแน่นอนจริงครับ
ไปเอาคู่สุดท้ายครับ ในรุ่นนี้ รดน้ำนะครับจบรุ่นนี้แล้วรดน้ำเข้ามาเลยครับสเปฉีดน้ำนะ มาแล้วครับนี่นะ นี่นะครับภาพมุมบนนะครับขอบคุณอีซูซุพันด้วยนะ ของผู้การประสิทธิ์ครับส่งทีมบินมา นี่ใช้ล่มบินนะครับบินอยู่ด้านบนนะ พารามอเตอร์ครับบินอยู่ด้านบน ขับเองฮะ ภาพมุมสวยด้านบนนะ เอาทีมกล้องของเรากลับให้หมดให้เหลือโดนตัวเดียวพอ <laughs> เออ มาแล้วครับนะคันสีเหลืองนำอยู่นะครับไอเฮียงครับ ไอเฮียงนำอยู่ฮะ อาเฮียงยังนำอยู่แต่ไม่เยอะนะครับตลาดไทยว่ายังไง เอ ดี เอ็ม ตลาดไทยบางยา บางยาเสียบขึ้นมายังไม่ได้ครับอาเฮียงยังนำอยู่เหมือนกัน ยังนำอีกแล้วโอ้โหอาเฮียงรอบนี้นี่ขับดีครับจิมมี่ครับ เมืองไทยนี่สองล้านต้นๆนะ อยู่ทางสปปลาวนี่โอ้โหกลายเป็นรถแข่งไปแล้ว โอ้โหอาเฮียงครับนำออกมาดีเหลือเกินโอ้สนามนิวเดิร์นด้านบนนี่สวยมาก นะครับวนกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง วนกลับเข้ามาเตรียมจะวนซ้ายกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งอะอาเฮียงรถคันสีเหลืองๆนี่นำออกเขาก็จะห่างเลยนะครับอาเฮียงอยู่โค้งในอะ ได้โค้งในได้ระยะสั้นกว่าแล้วก็รถเล็กกว่าได้เปรียบครับเติมเขาเรียกได้ดีกว่า ตรงนี้นี่ปัญหาคือโดดแรงไม่ได้ถ้าโดดโดดแรงนี่พังครับทำไมข้ามเอาแล้วปัญหาเกิดกับอาเฮียงแล้วครับ ฝากระโปรงเริ่มเปิดแล้วครับปิดไม่สนิทครับ service service แล้วไม่ยอมปิดล็อกกิ๊บให้เรียบร้อยเอาล็อกเรียบร้อยแล้วล็อกเรียบร้อยแล้วล็อกเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยแล้วยัง โอ้โหรถแกสวยจริงๆนะคันนี้ โอ้โห มาแล้วครับอาเฮียงครับภาพจับมาที่แบบเลขหนึ่งร้อยตอนนี้สปปลาวครับ มาแล้วครับ อาเฮียงครับอาเฮียงเดินคันเร่งยาวๆเดินคันเร่งยาวๆ มารอบสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายปิวออกมาได้ดีเหมือนกัน ขวาสุดท้ายแล้วครับก่อนเข้าฟินิช มาแล้วครับมาแล้วนี่นะชมหน้าของไอเฮียครับสปลาว คนขับลงมาวิ่งเองอ๋อไม่ใช่นะเขาพวงมาลัยซ้าย เรียบร้อยครับเข้าไปกดเวลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูตลาดไทยอีกหนึ่งคันครับบางยาตลาดไทยหมายเลขสามสิบเอ็ด เตรียมเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับสำหรับบางยาตลาดไทย เอ ดี เอ็ม คันเหลืองรุ่นอะไรคันเหลืองที่รุ่นไลท์เออเทียบป่าทั่วไปครับจิมมี่ฮะ ของทีมสปลาวครับนะคันเหลืองรุ่นอะไรมีคนถามมาก็ตอบในในในกระทู้ก็ตอบกันเองเลยนะครับสวยมากนะครับ